ด่วนรีบมาทำตอนนี้เลยค่ะน้องๆกับดาบเกล็ดมังกรสีเขียวดำแบบนี้ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ มีน้องๆหลายคนกระซิบบอกพี่แป้งมาว่ารอของชิ้นนี้มานานแล้ว พี่แป้งว่ามันเหมือนแบบดาบคาตานะดาบซามูไรมากกว่า แต่บอกเลยว่าสวยจริงๆค่ะน้องๆแจกแค่เพียง สี่พัน ชิ้น เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ เราไปดูกัน ซึ่ง map ตอนนี้นะคะจะเป็นการเก็บเหรียญอย่างเดียวเลยสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยดูและไม่รู้ว่าต้องทำยังไงก็คือน้องๆนะคะจะต้องมีเหรียญทั้งหมด ห้าร้อย เหรียญมาแลกของชิ้นนี้ค่ะ ซึ่งแต่ละวันเนี่ยเขาจะจำกัดในการรับเหรียญแค่ หนึ่งร้อย เหรียญนะคะ นั่นหมายความว่า ห้าร้อย เหรียญน้องๆจะต้องเก็บเหรียญทั้งหมด ห้า วันนั่นเองค่ะ ซึ่งการที่เราจะได้เหรียญสีส้มมานั้นก็คือน้องๆเห็นด้านบนด้านซ้ายมือจะมีรูปกล่องของขวัญสีแดงใช่ไหมคะ ตรงนั้นแหละค่ะน้องๆมันจะคือการที่เราเนี่ยสุ่มเหมือนได้ drop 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 ทุกวันทุกวันตามเวลา cooldown ของเขานะคะ แล้วมันก็จะ drop เหรียญให้เรานั่นเอง และอีกวิธีหนึ่งคือการเปิดกล่องค่ะ หรือการเปิดหีบ การเปิดหีบเนี่ยน้องเปิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบางทีเขาก็จะ drop หนึ่งเหรียญสองเหรียญมาให้เรานะคะ แต่ต้องเปิดเยอะหน่อย หากน้องๆกล่องหมดเนี่ยไม่มีหีบให้เปิดแล้ว แนะนำนะให้เข้าประตูฟ้าตรงนี้นะคะน้องๆแล้วไปตีบอส dungeon นะคะ กล่องจะ drop มาให้เราเยอะแยะเลยรีบมาทำตั้งแต่ตอนนี้นะคะ